เป็นหยังคือเว้าภาษาอีสานคนอีสานได้คักแท้ซั้นเดะเริ่มเริ่มแรกแบบใดจั่งมาเว้า
โอ้ทีแรกบ่รู้เรื่องเด้ยิงแขวอย่างเดียวมืดตึบ I am มิดจัดเลย
อืม อืม
แต่ว่า
I am มิจัก
คืออาศัยมาอยู่โดน
เออ
คือมันมันจะฟังไปเรื่อยๆมันจะซึมเข้าไป
ซึมซับเลย
เออแม่นเนี่ยมันจะเรื่องมันจะเรื่องเองเนี่ยนะแม่นบ่คือเพราะว่ามาอยู่บ้านนอกทีแรกหลายปีมันจะบ่มีฝรั่งจักคนดอกจะบ่มีคนเว้าภาษาอังกฤษเราก็ต้องเว้าอีสานให้ได้นะไปเฮ็ดเวียกนำหมู่น่ะนำไทบ้านเด้มันก็ได้มื้อละสิบคำยี่สิบคำสิ่งหนึ่งที่ผมเฮ็ดเองคือผมผมหัดให้อ่านได้เขียนได้ซะก่อน
อืม
ซึ่งอันนี้มันผิดหลักเรียนภาษาเด้เพราะเรียนภาษาอีหลีมันใช้แต่หูกับลิ้นเนี่ยคือฟังเอาแล้วก็เว้าเอา
อือฮึ
แต่ว่าผมรู้แต่ทีแรกว่าภาษาไทยมันฟังยากเว้ายาก ผมก็จะหัดให้อ่านซะก่อน
บ่ยาก เออ
กับเขียนได้ เพราะว่าเราไปไสก็ได้เราก็อ่านได้หมดแล้วก็เราก็เขียนได้
ครับ
เพราะว่าเรารู้แล้วทีแรกมันจะเว้าบ่ชัดเด้แล้วมันแม่นอีหลีแบบนั้นเว้าบ่ชัดหลายปีเด้หก เจ็ด แปดปียังคิดว่าชัดอยู่แต่มันบ่ชัด
เว้าไทยกับเว้าลาวอีสานเนี่ยอันใดเว้าง่าย
ไทยก็ผมไปบ่รอดเลยไทยกลางเด้แต่มันมันเมียมันเหียดแตกมันขาอ่อน
บ่รอดเลย เว้าไทยนี่
แม่นมันก็ได้อยู่สักห้านาที
ภาษากลาง บ่ได้
แต่ว่าผ่านไปสักโอ้คำว่าเว้ย
โอ้ยคันบ่
คือมันต้องคิดเล่ามันเดียวนี่มันมันสามสิบปีแล้วเล่าก็บ่ต้องคิดเด้
ภาษาอีสานเก่งแฮง
ที่ผมเว้าเดี๋ยวนี้บ่ได้คิดเด้บ่แม่นว่าคิดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลเป็นลาวมันบ่แม่นเด้มันสิมันจะ
เว้าออกมาเลย
อ้วกออกมาเองเด้บ่ได้คิดเด้มันออกมาโดยธรรมชาติ
เว้าเว้าพื้นผมนี่เนาะภาษาที่เว้าอยู่นี่มันเป็นภาษาลาวเดะ
อืม
ภาษาอีสานบ่มีเดะผมว่า
เห็นบ่
บ่มีมีแต่ภาษาลาวภาษาไทย
มันจะเป็นเออเออ
คำว่าภาษาอีสานเขาเจ้าก็เว้าให้มันเว้าให้มันดูดีแบบว่าจั่งใดล่ะ
คือมันเป็นมันเป็นสำเนียงเฉพาะของบ้านนะแต่อีสานภาษาอีสานมันมีหลายอย่างเด้คือผมไปปางม่งก็ยังฟังบ่ค่อยออกเด้
ก็ แม่น
จังหวัดเลยเพชรบูรณ์เด้อมืดตึบว่ะ
เพชรบูรณ์ไป
เพชรบูรณ์คือกันกับลาว
เออไปอีกนั่นแล้วก็แม่นแม่นแล้วก็ออก
ทางเหนือเดะเป็นเหนือ คือลาวเหนือไป
เออออกไปถึงเอ่อนครพนมเด้ที่ลูกชายผมอยู่เด้มันอีกแนวหนึงเด้แนวนั้นเด้นครพนมมุกดาหารเด้
อา ก็แม่นอั่น ผู้ไทย
แม่น
ออกสำเนียงผู้ไทย
เออเออมันจะอีกหนึ่งเงอๆงอๆนี่นะเออเออแม่นอยู่
ก็คือคือพี่น้องสสปป.ลาวคือกัน
อืม
เอ่อฝั่งทางไชยบุรีขึ้นไปหาหลวงพระบางเขาเจ้าก็แบบแนวหนึ่ง
อืม แม่น
ไปทางอ่าอ่าพูดทางทางทางหยังเขาเจ้าเอิ้นหยังน้อเนาะทางสะหวันนะเขตก็เว้าไทยไทยใต้แบบแบบหนึ่ง
เออเออเดี๋ยวสวรรณเขตอยู่แล้วก็มุกดาหารแม่นมันแถวนั้นแหละนครพนมมุกดาหารสวรรณเขตเด้อ
เอ่อนครพนมมุกดาหารเขาเจ้าสำเนียงเดียวกัน
เออมันจะฟังยากนิดนึงนั่นน่ะ
แม่นๆๆ
ผมก็จะสบายที่สุดแถวนี้แหละขอนแก่นอุดรหนองบัวกาฬสินธุ์สารคามก็จะภาษาอีสานแบบขอนแก่นเนี่ยมันจะง่ายอยู่
ครับ ขอนแก่นนี่เว้าบ่ม่วน
ร้อยเอ็ดก็พอไปได้แต่ว่าลงไปทางพุ่นเด้ก็ยากเด้บุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์สิมีเขมรเด้สิมีสวยแน่ก็สิมีอู้หลายแนวอยู่
อา แม่น แม่นๆ
หลายแนวอยู่นะแต่ว่าเราอาศัยหลักว่าเราพอเว้าได้ แล้วมันทำให้ชีวิตมันอิสระมันอยากไปไสก็ไปได้หมด
บัดนี้ เขมรเขมรได้ไปไปบัดนี้ตกลง
จริงๆเคยเคยเคยไปประเทศเขมรเที่ยเดียวไปเป็นวิทยาไปเป็นล่ามให้พระผู้ใหญ่ผู้หนึ่งมาจากกรุงเทพก็ก็ เกิดมันบ่ได้เล่าให้ฟังเด้ หลังจากที่คุณหมอมาเฮ็ดโครงการอยู่นี่ผมก็ผมก็มาเป็นวิทยากรอยู่ในหมู่บ้านมันมีศูนย์เรียนรู้ของผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดดีดีเลย
อยู่นี่ อยู่นี่มันดอก
เออนั่นแหละ
อ้าวเว้าไป
แล้วพอดีคนรู้จักเนี่ยเริ่มออกโทรทัศน์คนเริ่มมีชื่อเสียงนิดนึงมันบอกเราบ่ได้แสวงหาแต่มันเป็นเองนะ
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์มาร์ติน
<coughs> บ่แม่นอันนั้นเกิบซื่อๆนะอันนั้น มิสเตอร์
มิสเตอร์
มิสเตอร์มิสเตอร์มิสเตอร์แล้วก็มีโซนำ
มิสเตอร์มาร์ติล
เออ
มาร์ติน
มิสเตอร์แล้วก็มีโซ่พร้อมโซ่มอเตอร์ไซค์
เออเลย สเตอร์ เปลี่ยนเมื่อวานเลย มันพันกว่าบาทเว้ย
เออ
พอดีก็ กลายเป็นวิทยากรแล้วก็จะมีพระผู้ใหญ่อยู่กรุงเทพมีโครงการเรื่องยาเสพติดเรื่องอย่างที่พาเราเป็นวิทยากรพอดี เพิ่นก็ประชุมอยู่เขมร
ครับ
เพิ่นก็ให้ผมมาเป็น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 ล่ามให้เขา
หลับ อืม
แล้วก็เขียน คำเว้าของเขาเวลาเขาเว้าเนี่ยมันก็เคยไปอยู่แต่ว่าอยู่แต่ในเมืองอย่างกับพนมเปญของเขาอยู่นะอยู่เมืองหลวงของเขาอยู่ห้าหกมื้อนี่แหละ
พนมเปญเมืองพนมเปญ กรุง กรุงพนมเปญ
แล้วก็ไปไปนำเพิ่นไปไต้หวันไต้หวันก็ไปเที่ยนึง นอกจากนั้นก็ผมบ่ได้ไปไสยกเว้นแต่ไปลาวดูเด้แต่ก่อน
ลาวดู
เพราะแต่ก่อนมันมันโทรพาสปอร์ตข้างนอกเด้ไปปั๊มพาสปอร์ตอยู่เวียงจันทน์นี่ละ
แม่ ออกง่ายเนาะ
แม่นอยู่แล้วก็ไปเป็นวิทยากรเที่ยนึงอยู่ลาวแล้วก็
อืม
ไปโปรโมทหนังเที่ยนึงที่ผมเล่นหนังผู้บ่าวไทบ้านก็ไปโปรโมทอยู่เวียงจันทน์เที่ยนึงแต่นอกจากนั้น แทบจะบ่ได้ไปไสกับกับบ้านเกิด โอ้สี่เที่ยแค่นั้นล่ะ
อืม
ตั้งแต่สมัยพูน ลุงก็เสียก็ไปงานศพเพิ่นป้าก็เสียก็ไปงานศพ
ครับ
พ่อก็ป่วยเที่ยนึงก็ไป แล้วก็พ่อเสียก็ไปนะคือบ่ทันได้เสียผมฮอดแล้วเพิ่นจังมันท่าเฮาอยู่
เพิ่นท่า
มันท่าอยู่นะคิดว่าเดี๋ยวเป็นลูกชายผู้เดียวเออเออ
โอ้ยอย่ามั่นเถอะว่าเราท่าซะ
ฮอดแล้วมือเดียวมันก็
เลยเสีย
นี่แหละเสร็จเลยละเลือดตอนมันอยู่
หลัง
เลือดตอนมันอยู่แต่ว่าที่เราให้ฟังแรกอะเอากระดูกไว้พี่แหละฮะ พอได้ไปหดกระดูกแน่พอได้ไป
หลังจากนั้นก็บ่ได้ไป
เบื่อมันสิสิบเจ็ดปีละมั้งเนี่ย
บ่ได้เจอ
ผมว่าสิบ่ไปอีกดอกเพราะว่า
ติ
โควิดนะแล้วก็
ก็อยู่พุ่นก็ยังแต่เอื้อยกับ
กับน้องสาวนั่นแหละแต่ว่าแนวผมเคยมาเที่ยวอยู่นี่หมด
น้องสาว แล้วพี่น้องทั้งอ่าโคตรพ่อโคตรแม่ยังเบิดบ่ซั่น
บ่มันจะมีแต่ลูกพี่ลูกน้องเด้เพราะว่า
ก็นั่นล่ะโคตรพ่อโคตรแม่
เออนั่นแหละมันจะแพ้ดับโคตรเลยนั่นแหละมัน
พี่น้องทั้งแม่พี่น้องทั้งพ่อ
เออแม่แม่เป็นเด็กกำพร้า
เอ้า
<coughs> แม่เป็นเด็กกำพร้าแต่ว่าคนที่เคยเลี้ยงเขาก็ตายหมดแล้ว
ติ
<coughs> พ่อก็จะมีพี่ชายผู้หนึ่งที่เป็นลุงนั่นน่ะอยู่ในรูปอยู่ในรูปนั่นแหละเพิ่นเสียเสียหลังจากที่ผมมานี่บ่โดนดอกสองปีละมั้งนั่นน่ะ
ในรูป
นั่นน่ะเดี๋ยวนี้ก็จะที่ทิศโทก็จะมี เอื้อยกับน้องสาวแล้วก็เอื้อยมีลูกชายผู้หนึ่งเป็นหลาน
อืม
เออเพิ่นก็มาเที่ยวสามเที่ยวเพิ่นมักอยู่
มาหา
เออเพิ่นผู้เบาเนี่ยมันยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเดี๋ยวนี้สิรุ่นเดียวกันกับ รุ่นเดียวกันกับลูกชายคนคนแรกของผมละมั้งเนี่ยเลยอายุหลายกว่ากันปีสองปีนี่ละ
ประมาณลูกชายหล้าผมนี่ล่ะ
เออแม่นยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่ล่ะแม่
ยี่สิบเท่าใด เออนี่ล่ะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดส่ำ
จริงๆเที่ยนั้นก็มาหมดเด้ผมจ้างให้คือจำได้บ่ผมเล่าให้ฟังผมได้มุ่นมาหลายที่พ่อตายเด้อ
อืมได้ยิน น่ะ
ผมจ้างมาหมดโคตรเด้ บ่มาแต่ซุมที่มันตายแล้วนั่นน่ะ
โอ้
ซุมที่มันบ่ทันได้ตายก็มาหมด
มาเดียว
ผมจ้างมาผมจ้างหมดเด้อ
มาเที่ยวเขาเจ้ามักบ่เขาเจ้ามักนำเจ้าบ่
เออเออ แม่นมาอยู่นี่สามมื้อเด้อนอนเรียงกันแต่ก่อนบ่ได้แอมเฮียนเนาะ
เออ
ก็จะพี่สาวกับ
เออ
แต่ก่อนที่นอนซุมนึงก็นอนมาหมดเด้อ
ตอน
พี่สาวพี่เขยหลานชายหมู่หลานชายน้องสาวลูกพี่ลูกน้อง กับผัวมันก็มาเนี่ยนะมันมาเจ็ดแปดคนเด้ ซุมนึงก็นอนข้างบนซุมนึงก็นอนข้างล่างซุมวัยรุ่นผมก็พาไปนอนหน้าพูนนั่นแหละ หลังจากนั้นก็สามมื้ออยู่นี่แล้วลงไปกรุงเทพแน่ หลังจากนั้นก็ไปภูเก็ตอาทิตย์หนึงไปเที่ยวทะเลนะแต่อันนั้นครั้งสุดท้ายที่เราพอกันเนี่ยที่เป็น น่าจะสิบห้าปีนะมั้งเนี่ยนะ
แฟมิลีเห็นบ่
แม่นแต่ว่ามื้อนี้อยากให้พี่น้องอยู่หั่นก็เจอกับลูกผมเพราะว่าผมบ่อยากไปพุ่นมันหมดเงินหลาย
อืม
ผมก็ได้เงินมาอยู่มันจึงจังซุมนี้มาอยู่นะมุนมันจึงหมดไวๆเลย
ไป เขาเจ้ามาเที่ยว
แม่น
เพราะตอนข้อยมาส่งเจ้าตตารางบ่ทันเฮ็ด
แม่น
มีแต่ชั้นเทิงอยู่
แม่นผมผมผมบ่จริงๆผมบ่บ่มักแอมข้างล่างมักอยู่เทิงๆแต่ว่าลูกสาวก็ขอให้แอมช่วงนึงก็แอมให้เขานั่นน่ะ
เป็นตาเย็นดีให้
บ่เทิงๆมันฮ้อนเด้สังกะสีนะแม่นนะ
แม่นบ่
สังกะสีเนี่ยแล้วมันบ่มีเพดานเด้มันก็สิฮ้อนผมนอนตารางเด้เดียวนี้
เออตารางเย็นดีกว่า
แม่น คือหลังเมียกับผมก็เลิกกันแล้วลูกสาวก็บ่ได้อยู่บ้านตั้งแต่มัธยมผมไปอยู่กาฬสินธุ์ตั้งแต่มหนึ่งโรงเรียนประจำ ก็จะมีแต่ผมกับลูกชายสองคนพอดีบักใหญ่ก็ติดทหาร ก็จะมีแต่ผมกับบักน้อย แล้วหลังจากนั้นบักใหญ่ก็กลับมาก็ติดคุก แล้วก็ผมกับบักน้อยก็อยู่นี่แต่ว่าบักน้อยก็ได้เมียก็ไปอยู่กับเมีย
อยู่กับเมีย
แล้วก็พอดีก็แยกทางกันเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองนั่นนะนั่นนะแต่ว่าเพิ่นจะเอออะ
มายามพ่อเรื่อยบ่ มาหาพ่อเรื่อยบ่
มาได้ได้แล้วบางช่วงก็อยู่นี่มันบ่ได้ไปโดนดอกเพราะว่ามันเฮ็ดเวียกแล้วมันก็กลับมานั่นน่ะแต่ช่วงนี้ก็อยู่ผู้เดียวพอดีซึ่ง
เฮ็ด
เราก็ลึงกับสภาพแบบนี้แหละมักอยู่
เฮ็ดหยังล่ะเดี๋ยวนี้ธุรกิจส่วนตัว
ก็แล้วแต่งานเดี๋ยวมื้อนี้ก็ท่าเจ้าอย่างเดียว แต่มื้ออื่นก็สิไปนำยายนายานเด้นะไปคืนเวทีนำเพิ่นอยู่เยอะเอออยู่ไสวะสารคามเพิ่นสิมารับมื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นมันใส่มื้ออื่น สารสารคาม
แล้วก็สิมีบางช่วงก็ยังเฮ็ดก่อสร้างอยู่ปีนี้แหละมกรากุมภามีนาเฮ็ดก่อสร้างตลอดเด้แถวนี้ล่ะ
ยังเฮ็ดไหวอยู่เนาะ
ไหวเนาะ
แม่น
ร่างกายแข็งแรง
นั่นแหละบ่มันมีไอ้เด้ปวดเอวจนเอวพังเที่ยนึงก็หยุดเด้แล้ว
อืม
ปลายเดือนมีนาก็หยุดเลยมันไปบ่ไหวเด้มันหกสิบแล้ว
เราก็อย่าไปโหมหนักหลายมัน
แม่นแต่ว่ามันมักใจมักอยู่ แล้วก็ยังปลูกอ้อยอยู่แต่บ่หลาย
ปลูกอ้อย
งาน งานวิทยากรนี่
วิทยากรมีแต่ว่าห่างๆเด้ตั้งแต่โควิด
ห่างๆ โควิดมา
ปีแรกก็บ่มีปัญหาเลยเฮ็ดหนังหลายเรื่องอยู่แล้วก็
มีหนังอีก
ก็ยังมีแสดงหนังเฮ็ดโฆษณาเฮ็ด เอ็ม วี เฮ็ดละครสั้นอยู่ใน YouTube แน่อยู่ในมันนี่นั่นนู่นแน่
คือบ่เปิดช่อง YouTube
บ่ถนัด บ่ถนัดแนวนี้ละแต่ว่าบักบักใหญ่ออกมาแต่
มันมีต้องมีผู้เดียวเนาะ
บ้านใหญ่ก็สิให้เพิ่นเฮ็ดอยู่เพิ่นสิถนัดอยู่เด็กน้อยเออให้มัน
ให้ลูกชายเฮ็ดให้ลูกชายมาพาเฮ็ด
พาเฮ็ดพาเฮ็ด
อาจอาจจะเฮ็ดอยู่แต่ว่า
เฮ็ดเฮ็ด
ปัญหาอย่างเดียวคือผมมักอยู่เงียบๆ
อยู่เงียบๆคันบ่เงียบเป็นคนดังแล้วมาร์ติน
<laughs> ผมบ่อยากให้คนรู้จัก
<chuckles>
มันมันบ่เป็นอย่างซั้นครับคือมันบางคนสิว่าเราเอออยากดังอยากแต่มันบ่แม่นผมมักอยู่เงียบๆแต่ว่าเราเข้าใจว่าเราก็ต้องไปเราต้องมีอาชีพของเราหลายเรื่องหลายอย่างอยู่เราก็ต้องออกไปเฮ็ดอยู่
อืม อืม แม่นอยู่ เป็นคนที่นั่นเด้นี่มาแบบว่าเกิดแบบว่าอยากอยู่พู้นแต่เป็นคนที่อยากเป็นเป็นคนต่างชาติที่อยากมาอยู่เมืองไทย
ก็ยังว่า
อัน
คน
แม่น
นี้แต่เป็นนี่คนก็สนใจแล้วนะ
คนไทยไปเกิดผิดหม้องซิดอกมาติ
แม่น ผมว่าผมว่าอีหลีเด้ออาจารย์เว้าถูกเด้อผมเกิดผิดหม้องเพราะตั้งแต่มาอยู่ที่แรกนะมันจริงๆตามหลักมันบ่เป็นตาอยู่ได้บ้านเฮาสมัยก่อนเด้มันลำบากสิตายแต่ว่า
บ่เป็นตาอยู่
ค่ะ
ผมมักทั้งรู้สึกเอ๊ะสบายใจว่ะ
อา
สบายใจว่ะ
มาเห็นแล้วอยากอยู่เลย
เออ มันสิมันแปลกมันอธิบายบ่ค่อยถูกปานใดว่ามันมันมันแต่ว่ารู้สึกเออใครแน่วะ คือชีวิตมันมันมันต้องมีอะไรมากเด้คือคือผมมักเฮ็ดเวียก แล้วก็พักผ่อนเด้เที่ยวผมบ่ต้องเที่ยวแหน่เพราะว่าผมเฮ็ดมาเฮ็ดมาหมดทุกแนวตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเนาะ เฮ็ดหมดอยู่แล้วคือเราบ่มี มันอาจจะเป็นเพราะว่าเฒ่าแล้วแต่ว่าเราบ่บ่บ่อยากแสวงหาหยังหลายก็มีหม้องอยู่ก็มีเวียกพอเอาตัวรอดได้นะเบิ่งลูกได้จักหน่อย นั่นแหละก็แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวนี้
ลุงเด้
ไร่อ้อยแต่กี้คือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันอ้อยตอเด้บ่ทันได้ไปเฮ็ดหยังจักแนวฝนเพิ่งตกเด้
อ้อยโต
ต้องไปต้องไปขุดแล้วก็เบิกแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็แค่นั้นมันอ้อยตอก็บ่ต้อง สะลอนำมันหลาย
จักไร่ก็สี่สิบ
บุ้ยบ่ถึงมันผมปลูก สามสี่ ไร่หนึ่งเด้
สามสี่ไร่
คือมันมันต้องระวังเด้เฮ็ดอย่าเฮ็ดหลายเด้ปกติสิพยายามเฮ็ดสิบกว่าไร่นะมันเฮ็ดผู้เดียวได้นะแม่นบ่แต่ว่ามัน ปีก่อนนู้นมันแล้งเด้มันเฮ็ดบ่ได้หลังจากนั้นราคาตกมันบ่เฮ็ด
กาตกอา
คือบางคนก็สิเฮ็ดให้ได้นะแต่ว่าปัญหาคือว่าถ้ามันบ่คุ้มอย่าไปเฮ็ดแม่มันเลยนั่นน่ะ ผมโชคดีผมก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นได้ไปเฮ็ดก่อสร้างก็ได้ไปเฮ็ดมิวสิกก็ได้ไปเฮ็ด
ถ่ายหนังถ่ายหนงเนาะ
หนังก็ได้ แม่นอยู่แต่ว่าสำคัญที่สุดคือยามที่เราได้เงินต้องรู้จักเก็บ
แม่น
คือลูกผมจะด่าผมว่าเป็นคนขี้ถี่มันบ่แม่นดอกแต่ว่า คือถ้าเรามีอาชีพที่บ่มั่นคงเด้เงินมากก็ต้องเก็บนำเด้
ต้อง
เพื่อช่วงที่เราลำบากเด้คือช่วงนี้แหละโควิดเด้
แม่ เก็บไว้แม่นจั่งซี้แหล้วไผสิคิดว่ามันสิมีโควิดมาสองสามปี
เออแล้วผมไม่เคยคิดเด้แล้วก็ปีแรกก็บ่มีปัญหาเลยผมเฮ็ดหนังหลายเรื่องปีแรกหลังจากนั้นโควิดมารอบสองปีปีก่อนนั่นน่ะมันบ่อิหยังก็
นั่นแหล้ว แม่น
สายพันธุ์เดลต้าที่คนตายหลายๆเด้
อาๆๆ
มิดจัดทุกแนว เราจะไปหากินทางอื่นก็บ่ค่อยได้เด้อเราก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยเงินที่เราพยายามเก็บแล้วก็เฮ็ดเวียกนี่เงินมันมันต้องรู้จักค่าของเงินเด้แม่นบ่
จักจำคุณค่าของเงินรู้จักแพงเงิน
แม่นคือแต่ก่อนผมรู้จักแล้วผมมีเงินเท่าใดก็ดึกทิ่มหมดนั่นน่ะแต่เดี๋ยวนี้มันมันต้องมันต้องระมัดระวังจักหน่อยเพราะว่ามัน
ระวังในการใช้
มันมันชีวิตมันบ่แน่นอนเด้สมัยนี้เศรษฐกิจมันก็
อา เซฟเซฟ
มันก็มีปัญหาทุกคนนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ก็อยู่แบบ
เงียบๆ
เงียบๆอยู่แบบอ่าพอเพียง
เออที่ก็ว่ากันอยู่ซึ่งมันมันก็มันก็เงียบๆนั่นน่ะเรามีเงินเราก็ใช้ไปนั่นน่ะถ้าเงินน้อยมันก็บ่ต้องใช้แม่มันเลยนะก็เก็บไว้เราก็อยู่ง่ายๆกินง่ายๆใครแน่มันบ่มีภารกิจหลายเพราะว่ารถก็มีแต่มอเตอร์ไซค์เนาะมันมันสบายอยู่
พอเพียง กิน เนาะ บ่ต้องไปดิ้นรนเอาเงิน
เออลูกสาวลูกชายเล็กก็เฮ็ดเวียกเองลูกชายใหญ่ก็ออกมาก็น่าจะเฮ็ดเวียกได้นะเราก็สบายกว่าหมู่ก็อยู่เงียบๆจั่งซี้ล่ะมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไป
มี อืม แม่น
บ่ต้องบ่ต้องคือเราบ่อยากได้หยังอีกนะบ่อยากไปเที่ยวไสบ่อยากไปนี่นั่นนู่นเด้เพราะว่าเราไปหมดแล้ว
พอแล้วล่ะการเที่ยว
แม่นแล้วก็ใครแน่การพนันก็บ่เล่น
การพนันบ่เล่น
เหล้าเบียร์หยังบ่บ่ยุ่งจักแนวสูบแต่ยาเส้นนี่ล่ะมันดีอยู่
สุขภาพก็เสมอต้นเสมอปลาย
เออจ่อยจักหน่อยบ่เคยกินข้าวคือสังเกตเบิ่งถ้าผมบ่เฮ็ดเวียกหนักมันสิจ่อยเพราะว่าผมบ่มักกินข้าวเด้ตั้งแต่น้อยแล้วบ่ออนซอนแนวกินจักแนวเด้แต่ว่ามันจำเป็น
เป็นนำแนวบ่
แม่นเป็นนำแนวนำแน่
แนวข้อยเห็นพากินหลายตายมัน
แม่นบ่คือผมบ่มักกินข้าวเด้อีหลีได้ยอมรับเลยเด้เพราะคนไทยก็มักมักคนบ้านเฮามักเขาสิถามเรามักอันนี้บ่มักอันนั้นบ่มักอันอื่นบ่ออนซอน
ข้อยคิดหาแต่แนวกินเด้ข้อยยัง
เออผมบ่ออนซออนซอนจักแนวเด้แต่ว่า
อยากอันนั้นอยากอันนี้ปาก
แม่นแม่นแต่ว่าผมขอให้อยู่ได้แม่นบ่ขอให้เฮ็ดเวียกได้แล้วก็มันบ่เดือดร้อนบ่
ลงเดียว
กินเพื่ออยู่เนาะ
ป่วยนะ
คันมื้อใดว่าสิกินน้อยๆแล้วเว้ยสิโพสิท้องทงใหญ่แล้วเซากิน
แม่นบ่
กินน้อยๆมันก็หิวบัดนี้ก็คุมบังคับให้เรากินอีก
เออนี่แหละถ้าท้องท้องมันใหญ่แล้วมันต้องรอให้มันหดลงซะก่อนเด้คือท้องผมมันสิหดมันท้องน้อยๆนึงเด้บ่ต้องกินหลายก็ได้แล้วกินนิดเดียวกินมาม่าห่อเดียวก็มันอิ่มแล้วแม่นบ่เราบ่ได้ซีเรียสนำอันนี้เด้
อืมแล้วได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ค่ะ
นั่นแหละ เราก็ ก็มีแต่เฮ็ดอ้อยนี่แหละสามสี่ไร่อ้อยตออยู่หั่นแหละคือเราบ่ได้อยู่บ้านตลอดเราก็เฮ็ดบ่ค่อยได้นะมันก็อยู่ผู้เดียวนำเราก็ให้หมู่ไปปลูกมันปลูกอิหยังนำที่เฮาเนี่ยให้มันบ่ให้มันรกซื่อๆ
อ้อย คิดพ้อแนวสิถามเลาบ่ปุ้ย
หมดแล้วบ่มี
แม่น
บ่มีแนวสิถามเลา
ก็ว่าก็แค่นี้ล่ะค่ะว่าว่าเรามาอยู่เบ็ดเสร็จก็ประมาณสามสิบกว่าปีเนาะ
อืม
สามสิบปีอยู่บ้านแม่เฒ่า
อยู่ตามเรือห้าหกปีนี่ละ
ห้าหกปี
ห้าหกปี
กรุงเทพปีนึงอยู่หั่นห้าหกปีแล้วก็มาอยู่นี
อ๋อกรุงเทพปีหนึ่ง่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามปีนั่นนะ
แต่ว่า อยู่เกาะพะนันสองเดือนเบิดไปหลายเติบ
ผมจำบ่ได้นะมันมัน
หม้องมันม่วนอืม
เออมันมันคือเราบ่รู้จักว่ามันถ้าก็มันถูกเด้ของเด้มันบ่บ้านเฮาเด้
เพราะว่าเกิดอยู่เมือง Fisherman Fisherman Friend
แม่น
เลาก็บ่ได้คิดว่าเลา สิคืนเมืออังกฤษดอก
Fisherman Friend
แล้วแม่นบ่
อืมบ่ขึ้นบ่คิดว่าสิเมือ
ก็สิต่อไปเรื่อยเรื่อย
โอ้ยบ่
โตตายอยู่นี่แล้วมันเถาะ
เออเผาทิ่มอยู่ละวัดนี่ละนั่นละก็จะไปกระดูกผมจะอยู่นำพ่อผมอยู่หั่นละ
อืมบ่อึดงานดอกคันมันช่วงบ่แม่นโควิดเนาะ
แม่น
แม่น <coughs> ถ้าถ้าบ่มีโควิดมันบ่ค่อยได้อยู่เรือนดอก
พอได้ไปพอได้ไป แม่น
แต่ว่าระยะหลังๆนี่แหละพี่พี่ก็กว่านี่ล่ะมันก็มันก็ห่างๆจักหน่อยถ้าพ่อเป็นคนมีบุญขนาดผมก็งึดชีวิตเจ้าของผมเป็นคนชั่วสิตายเด้ก็ยังได้ดีอยู่ผมก็งึดอยู่คนมึนเด้แต่ว่ายังหาความสุขได้แล้วก็มีเวียกมีงานมาเรื่อยๆนะก็ใครแน่วะ
ก็มีแนวมันก็มีแนวดีอยู่หั้นล่ะ
สงสัยสงสัยมันชาติก่อนมันต้องเป็นคนดีแล้วมั้งเนี่ย
ว่ามีแนวดีอยู่ แม่นมาดีบั้นปลายนั่นล่ะ
อืมอืม
คนเราต้นๆมันก็เสียเสียแหน่ซุคนนั่นล่ะ
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่ก็รู้สึกว่ามัน
แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีงานจ็อบไปนำใหญ่หน้างานแหน่แม่นบ่
เออไปเรื่อยๆนำเพิ่นเนี่ยพอดีมาอื่นพอดีนะมาอื่นก็สิไปเพิ่นโทรมามันเว้านำเจ้าแล้วเพิ่นโทรมาพอดีนะแม่นล่ะ
อื ม ติ เออรับ
ทีแรกว่าสิไปหาเพิ่นเมื่อวาน
อืม
แต่พอดีฝนตกก็บ่ไปดอกขี่รถมอเตอร์ไซค์มันบ้านเพิ่นมันไกลเด้สุวรรณคูหาเด้มันหายากไปเที่ยนึงก็ลงทางเลยเข้าในป่าในดง
โอ๊ยมันไกล
สองสาม ชั่วโมงก็ออกบ่ได้ดอกมันอยู่
อืมขี่มอไซค์ไป
บ้านบุง
หม้องใดก็บ่รู้เด้
ขี่มอไซค์เลยไป
เออแม่นโอ้ยไปคันนี้สุดยอดไปทั่วที่สกลนครก็แม่นบ้านเชียง
ป๊า ด สกลนครก็ไป
โอ้ได้ไปเฮ็ดหนังไปเฮ็ดหนังอันนี้แหละหนังอิหยังกะท่าเรือยูไนเต็ดไปถ่ายหนังอยู่หันเด้มัน
อืม
อืม
ผมไปทึกๆอยู่มันมันบ่กล้าเมารถไปผมก็ขับอันนี้ไปห้าชั่วโมงสี่ชั่วโมงครึ่งก็ฮอดแล้ว
ค่อยไปเนาะ
แม่น
ค่อยเดินไป
คือผมขับรถใหญ่บ่เป็นดอกอยู่เมืองนอกก็จ้างก็บ่ขับจักเที่ยผมบ่มักบ่มักแต่รถใหญ่เพราะว่ามันแพ้แอร์นำหากแตก
อืม
เดินสายน้ำใหญ่นาย่านก็สิหากตลอดเลยโอ้ไปห้าหกมื้อเที่ยนึงเนี่ยแล้วมาดูสิหมดสภาพเลยว่ะ
แพ้แอร์
เพิ่นให้ขับรถไวให้หมอใหญ่
โอ้ได้ไปเก่งนี่เว้ย
เก่งตั่วจั่ง
โอ้ รถเลาผั้นบ่แม่น
โคตรเก่งเลยว่ะ
รถเลาผั้นบ่แม่นกระบะเนาะ
เออ
มันเป็นรถอันนั้น เลาผัดนั่งอยู่ในแอร์ตลอดบัดนี้
เออ
เออ
ปอปุ้ยกำลังสิบอกว่าไปนั่งหลังติล่ะ
คือ
<laughs>
คือผมโอ้ยผมดมยาดมอย่างเดียวเลยพอทีแรกเดือนที่แล้วเพิ่นบอกมีงานสองงานอยู่จังหวัดเลยเออเออเออใครเนี่ยผมขับรถมอเตอร์ไซค์ไป
อ๋อ อยู่ใกล้
อืม
งานแรกจังหวัดเลยก็แม่นอยู่
งานสอง
สระแก้ว
<laughs>
โคตร
เฮ็ด
ไกลเลยว่ะจนป่วยเลยว่ะ
หนังก็ได้เล่น
อือ
แม่น
พิธีกรก็เป็น
อืม
วิทยากร
วิทยากรก็เป็นเออหนังก็สร้างโฆษณา
โฆษณาก็เฮ็ด
โฆษณาก็เฮ็ด
ก็เฮ็ด
แม่
เอ็ม วี
น
อ้อยก็เฮ็ด
รับถ่ายเอ็ม วี
เฮ็ด
เอ็ม วี ก็เฮ็ด
เฮ็ด
คุ้มค่าอีหลี
เป็น
ก่อสร้าง
ว่ะ
ครูสอนหนังสือก็เฮ็ด
ก็เฮ็ด ก็
รำเป็นบ่ร้องเพลงกับรำ
นี่แหละคือปัญหา
อืม
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้
ลองเบิ่งบ่
ลองเบิ่งแล้วบ่มี
หมอใหญ่พาลำหัดลำบ่
กำลังเฮ็ดแบบตลกๆอยู่แต่มันบ่แม่นลำอีหลีเด้อ
สบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย
โอ้เอ้ยมานี่นะพ่อมึงแม่มึงเอ้ยอิหยังซี้ล่ะจับหูเนาะจับหูแล้วมาเด
โอละนอ
้ออีพ่ออีแม่มาหมดโคตรเอ้
โอละนอก็บ่เป็น
ย
โอละน
บ่ค่ะ
โอละเนาะ
อ
เออนั่นแหละได้ส่ำนั้นแหละ
เอาลองว่าดูเอาลองเว้าดู
โอละนอ ว่าเบิ่งเด้อ
โอละเนาะ
สุกี้และแม่นจีหนัง
โอ้อิหยังของขี้ของสุขะอิหยังนี่แหละ
สุ เออสุกี้และแม่นจีหนัง
สุขีน่ะแม่นขี้นางเอ้ย
สุขขังและแม่นกระดูกโอ้สุขขังและแม่นปลาแดก
สุขขังก็เป็นปลาแดก
สุกแตกแม่นหมักสมโฮง
สุกแตกมันมักสมหง
สุกจงกงจังกังกะละวะจีซีนแหง
บูมือถือแต่พร้อมเด้อ ไปบ่รอดเด้ มีปัญหา หูหนวกแล้วผมเด้
เอาแต่ผมบ่เคยได้ยิน
เอออิหยังก็
ใส่หูหูมีปัญหา
เว้าเล่นเว้าเล่นบ่หูหนวกอยู่
ฮะ
หูหนวกจักหน่อยเด้คือคือมัน
อยากอยากบอกโอ้
รู้รู้ว่าเจ้าเว้าอยู่
เด้
อืมแต่บ่ได้ยิน
แต่ว่าบ่รู้ว่าเจ้าเว้านำผู้ใดแล้วมันจะเว้าอิหยังเด้บางครั้งมันสิถ้าเราบ่ตั้งใจฟังมันสิจักบ่
อ๋อ เด้
อ๋อ
ฟังบ่ทัน ฟังบ่ทันเด้แต่มันเฒ่าสิตายแล้ว
อืม มันเป็นน้ำแนวบ่นี่
บ่แนวบ่มันหูดีหมดนะ
เฒ่าสิตายอีกแล้ว
อันนี้มันมามาผิดแนว มันเป็นนำอายุนั่นน่ะอายุหลายแล้ว
เบิ่ง ก็ตุ่มมือไฟเนี่ยว่าวันไฟหามันก็
เป็นหยังบ่
มันตุ่มตุ่มอย่างนั้น
จักอิหยังก็คืออันว่าหยังก็
ว่าว่ามีไฟเป็นขนอย่างน้อยๆโอ้คือกันล่ะเนาะ
มีตั้งแต่น้อยนะแม่นแม่นแม่นเอ้ยบ่ได้มงเดียวกันว่ะ
ว่าจะบ่ดีแม่งเดียวกัน
เออนั่นน่ะนั่นน่ะแสดงว่าโอ้แสดงว่าผมมีวี่แววแล้ว
ปากซุ่มปากปลาแดก ที่ร้องเพลงลำได้
โอ้ยละเนาะเอ้ยแม่มึง
โอ้ยแม่มึงโอ้ยหมูมี
มันจะเอิ้นอีพ่ออีแม่มันบ่ผมเคยได้ยินอยู่
โอ้ละเนา
โอ้ยอีพ่ออีแม่
ะ บ่ลำก่อนนะนี่
มึง
มันบ่มีดอกอีพ่ออีแม่น่ะ
มันมีอยู่เที่ยนั้นก็มาเฮ็ดนำยายนายย่านก็บอกโอ้มาอีพ่ออีแม่เอ้ยผมก็เอ้ยแต่พ่อมึงแม่มึงหมดโคตรนั่นแหละ คือเราฟังได้อีพ่ออีแม่ว่าเอิ้นซุมนี้มาหาสิแตกอีหยังวะเนี่ย
พ่อเอ้ย ยังมึงเอิ้นหาแต่พ่อแต่แม่งแต่ติ
เอ้ย
พ่อแม่มึงบ่ทันตายบ่
โอ้ย
ครับม่วนซื่น ม่วนซื่นม่วนซื่นครับเออ นี่คือ
โอ้ย
อัน มันเคยไปม่วนนำกัน
อืม
แต่ว่างานการเพิ่นหลายดอก ครับเดี๋ยวนี้ก็ผู้ใดก็มี กระทบกระเทือนเบิดหลายวงการใดก็ได้
อืมแม่นอยู่ทุกคนนั่นแหละทุกอาชีพนั่นล่ะ
อันนี้เฮ็ดรำวงย้อนยุคก็บ่ ยกเลิกไปเบิดล่ะมาติงาน
แม่นแม่น
ธรรมดาจังซี่มันก็มีบุญงานบุญบั้งไฟเนาะ
อืม
มันก็ต้องมีเล่นงานรำวงย้อนยุคมันต้องมี เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
แม่นอยู่ แม่นอยู่ก็เราก็ต้องปรับปรับปรับปรุง
อืม ปรับสภาพ
เออปรับสภาพกับกับเศรษฐกิจมันก็
ปรับปรุงปรับสภาพกับการ เวลา
เรียกว่ารัดเข็มขัดแล้วก็
อืมอ่ะ อันนี้ก็
แล้วก็หาแนวที่เราเฮ็ดได้แค่นั้นล่ะ
ลางหา พี่น้องอยากให้ไป เอออยากมีหนังมีหยังให้เล่นอยากให้ไป เออเป็นวิทยากร เออจะว่า เกี่ยวกับภาษาจังซี่ก็
ภาษาก็บ่เอา
โอ้บ่เอาแล้ว
บ่เราบ่เราบ่เรา
บ่อย่าอย่าเอิ้นเป็น
บ่เอาแล้ว
บ่มัก
ครูเด็ด
บ่เอาแล้ว
เป็นครูเด้อ
ขาดบ่บ่เว้านำถ้าคนจะบอกว่าสอนผมสอนบ่เป็นผมสอนบ่เป็นดอก
เอ้ยเอิ้นไปถ่ายหนัง เอิ้นไปถ่ายหนังถ่ายหนังหยังไป
แม่นแม่น
มัก
หมายเลข
แต่ว่า
ม่วน
โทร
เรื่องเรื่อง
ไปทางบันเทิง
หมายเลข
สอนภาษาอย่าไปอย่าไปเอิ้น
ไปทางบันเทิง
เอ่อทั้งบันเทิงทั้งบันเทิง
เด็ดขาด เออนั่นล่ะ
ก็หมายเลขโทรศัพท์ฝากพี่น้องนะครับมันโทรถาม
อุ้ยบ่เอาบ่เอาบ่เอา
บ่เราบ่เอาเราบ่มักเด้
บ่บอกอีกแล้ว
เพราะว่ามันมันจะกวนตีนโทรศัพท์มันจะกวนตีน
คนคนโทรมา
เอาอย่างซี่แหละ
ติดต่อ
ติดต่อทางผู้ใหญ่นี่ละ
โอเค
ผู้ใหญ่
นั่นแหละถ้ามันเป็นเรื่องของงานคือผมเป็นคนใช้โทรศัพท์บ่เป็น
ผู้ใหญ่บ้าน
อาๆ
ผู้ใหญ่บ้านรักสีเมียคอย
ไม่ค่อย <laughs>
สี
สีสีทาบ้าน
เมียเพิ่นขายสี
เออ
อืม
ในเรื่องน่ะเลยไปลักบอกเขาไปลักสีไปท่า อันประหลัดขีก
แม่ละจิกนั่นละ
อืมเพราะว่าบ้านนั่น มีผีแม่ผีแม่หมายเขามา
อืมเออแม่นว่ะ
อืมเลยเฮ็ดประหลัดขีกไว้หน้าบ้าน
เอออย่าอย่าลืมเบิ่งเนี่ยเพลงของสายันวันรุ่ง
เออ เออก็เลย
แต่ว่าชื่อเพลงก็ยังกับฝรั่งใจให้
หาสีไปท่าหัวประหลัดขีกบ่มีก็เลยไปลักเอาสีอยู่บ้านเมียเพิ่น
เออ
เพลงฝรั่งใจฮ้าย
เออ
อืมชื่อว่าฝรั่งใจหาย
นั่นแหละไปเบิ่ง
เลี้ยงกล้วยที่แรกเขาไปลักเอาเสียกล้วยนิดหน่อยไปลักเอาเสียกล้วยหมด
หุ้นหวย
หนหวย
เออเดี๋ยว
ติดตาม
เอาพี่น้องกับแฟนครับพี่น้องทั้งหลายก็ ติดตามเด้อ นะครับ ที่ว่าที่เบิ่งช่องใดก็ ฝากช่องอาวแท็กซี่ หนุ่มบ้านนาช่องน้อยๆแน่ นะครับคอย <laughs> ช่วย ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี เบิดทุกประเทศที่หลายประเทศอยู่ในมาติน
ดีนะ
ที่มันอ่าเคยเบิ่งเข้ามา
อืม
หลายประเทศอยู่ แล้วก็ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุขุทุกคน นะครับเดินทางไปไกลมาไกลก็ ระวังเขารัดเข็มขัดปลอดภัย นะครับมันก็ให้สุขให้มันทุกคนนั่นละ
สาธุ
บ่ร่ำบ่รวยก็อย่าเจ็บอย่าจน
เออนั่นแหละ
เนาะมาติน
แม่นอยู่ครับให้พออยู่ได้
พออยู่ได้
สุขภาพแข็งแรง
ให้สุขภาพแข็งแรงกับพ่อเฮา
นั่นแหละเราให้ถูกเลขนำ
เออถูกต้องอันนี้ซื้อดูดู
เออ นี่นะ ถึกจักเทียบบ่
ซื้อ
รู้จักเลขพร้อม
ซื้อยำไหนกับใบแต่ของปลอม ซื้อบ่ได้เจ้าของซื้อบ่ ผมอาวแท็กซี่ครับ
อืม ผมฝรั่งมาร์ตินครับผม
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับมาร์ตินครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สุขมันสุข มัน
Shake hands โอ้
ร่ำรวยร่ำรวย
ต้น
มัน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 
นี่นะดีอยู่
เมื่อใด
บ่อยากรวยดอกมันจะพูดหัวให้มันเอามันเอาตัวรอดได้เฮา
จังจังเลยกัน เมื่อใดมันหิวจะมาหาลอยเมียโอ้ลอยลูกลอยลูก
<laughs> ผมมีเมียแล้ว